สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการสอนเกี่ยวกับการ Import ภาพ ซึ่งการ Import ภาพเนี่ยจะเป็นจุดเริ่มต้นของ การทำ Adobe Photoshop Lightroom นะคะ โดยที่ ขั้นแรกก่อนจะเริ่มปรับภาพเนี่ยคือการนำภาพเข้าไปสู่ฐานข้อมูลของโปรแกรม Adobe Photoshop Lightroom ก่อน ซึ่งเรียกว่าการ Import ภาพถ่ายนั่นเอง ขั้นตอนแรกเลยก็คือเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ คลิกไปที่ปุ่ม Import หรือคลิกคีย์ลัดก็คือ Ctrl Alternate แล้วก็ I ปุ่ม Import จะอยู่ทางซ้ายมือของเรานะคะ คลิกเข้าไป พอคลิกเข้าไปแล้วเนี่ย ให้เลือกโฟลเดอร์ที่ ภาพนั้นอยู่หรือว่าโฟลเดอร์ที่เราจะ Import ภาพเข้ามานะคะ ซึ่งพอเลือกเข้ามาในโฟลเดอร์แล้วจะปรากฏ Thumbnail ภาพในโฟลเดอร์นั้นขึ้นมา หากไม่ต้องการ Import ภาพใดให้คลิกเครื่องหมาย Thumbnail นั้นออกเหมือนว่าจะไม่ ดูตัวอย่างนะคะก็คือถ้าไม่ Import ภาพนี้ ค่ะโดยที่ถ้าจะไม่เลือกรูปใดรูปหนึ่งนะคะ ให้กดที่ Thumbnail กาถุงนี้ออก เหมือนว่าจะไม่เอารูปนี้นะคะ ก็คลิกออก คลิกออก แล้วก็ คลิกออกนะคะ ถ้าเราจะเลือกรูปทั้งหมดของโฟลเดอร์นี้ ให้เราคลิกที่ All Photoshop All Photo หรือว่า Check All ก็ได้นะคะ Check All เนี่ยมันจะเช็คทั้งหมดหรือว่าถ้าเราไม่ต้องการ ภาพนี้ เราจะเอาภาพสองภาพ ให้เรา คลิกที่ Uncheck All ถ้าเรา uncheck all แล้วเนี่ย จะเห็นได้ว่าเครื่องหมายกาถูกบนหัวเนี่ยจะหายไป เราสามารถเลือกเป็นภาพไปได้นะคะ แต่ถ้าเราเลือกทั้งหมดก็คลิกเหมือนเดิม เราจะ import อันนี้เข้าไปเมื่อเราเลือกภาพที่ได้แล้วนะคะ ก็คลิก import ภาพที่ได้นะคะ ก็จะปรากฏอยู่หน้าจอของโปรแกรมนะคะ เมื่อได้แล้วก็ นี่นะคะก็คือภาพที่เรา import เข้ามา